ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวลูกหนังสุขุสุขนครับมื้อนี้ก็พบปอกับช่องกวาเทบอลอีกตามเคยครับสำหรับมื้อนี้ครับกวาสิพาไปคุยถึงศึกบอล แชมเปี้ยนลีกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับเลขสองครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างครับเปเช่ครับที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับ ซึ่งตอนนี้เปเช่ก็อยู่อันดับสองของลีกครับส่วนทางด้านบาร์เซโลนาก็อยู่อันดับสองของลาลิกาเช่นกันครับคู่นี้สิแข่งกันเวลาตีสามตามนาฬิกาของบ้านเฮาครับสนามแข่งก็สิเป็นอ่า ปาเดสแฟงครับ สำหรับราคามื้อนี้ครับเปเช่ครับต่อมาปปลบสิบนะครับ บ่ระยะห่างครับมาเบิ่งฟอร์มหานัดหลังสุดของอ่าในรายการนี้ของทั้งสองทีมกันเลยครับมาเริ่มกันทางที่เจ้าบ้านครับเปเช่ครับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ชนะบาร์เซโลนาครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ โดยการออกไปเยือนครับ วันที่สิบ ธันวาที่ผ่านมาครับชนะอิตันบูครับ หาประตูต่อหนึ่งครับ โดยการเล่นในบ้านครับเปิดบ้านครับ วันที่สาม ธันวาที่ผ่านมาครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามประตูต่อหนึ่งครับโดยการออกไปเยือนวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับชนะไลซิกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โดยการเปิดบ้านวันที่ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับแพ้ให้ไลซิกหนึ่งประตูต่อสองครับ โดยการออกไปเยือนครับนั่นคือฟอร์มล่านัดหลังสุดในรายการลีกนี้ครับของทางเจ้าบ้านครับเปเช่ครับ ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาครับทีมเยือนมื้อนี้ครับฟอร์มหานัด วันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับแพ้ให้เปเช่หนึ่งประตูต่อสี่ครับโดยการเปิดบ้าน วันที่เก้า ธันวาที่ผ่านมาครับแพ้ให้ยูเวนตุสครับศูนย์ประตูต่อสามครับโดยการเปิดบ้าน วันที่สามธันวาที่ผ่านมาครับชนะ เฟเรนวารอสครับอ่าสามประตูต่อศูนย์ครับโดยการออกไปเยือนวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับชนะดีนาโมเคียฟอ่าสี่ประตูต่อศูนย์ครับโดยการออกไปเยือนวันที่ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับชนะดีนาโมเคียฟครับสองประตูต่อหนึ่งครับโดยการเปิดบ้านครับ นั่นคือฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการลีกนี้ครับทางด้านทีมเยือนครับบาร์เซโลนาครับ สำหรับความพร้อมทีมครับเปเช่ครับต้องลุ้นหนักกว่า เนย์ม่าร์ครับจะเรียกความฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกได้หรือไม่ครับอ่าแต่ยังใดก็ตามครับก็ต้องต้องยืนเป็นตัวสำรองไว้ครับยังไรก็อ่าจังใดก็ตามครับแกนหลักไล่อื่นครับทยอยขึ้นทับหมดครับ จึงเหลือเพียงครับควอนเบนัสที่ยังเก็บข้างสต็อกเพียงไล่เดียวครับอ่าขณะที่วิงเบกขวาครับอ่าอเลสซานโดครับฟอเรนซี่ครับก่อนหน้าผ่านความฟิตครับออกสตาร์ทครับพร้อมออกสตาร์ททางด้านมือนี้ครับคืนนี้แน่นอนครับแนวรุกครับ แน่นอนว่ามีที่เด็ดอยู่กับอ่าคิเลียนเอ็มเปเป้ครับกองหน้าซึ่งกดแฮตทริกในเกมเอ่อลีกแรกครับโดยมี โดยมีครับอ่าเมาโรอิกาดี้ครับอ่าเป็นกองหน้าตัวเป่าครับนั่นทางด้านเจ้าบ้านมือนี้ครับเปเช่นะครับ ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาครับสภาพความพร้อมทีมครับอ่าตอนนี้ครับต้องชนะถึงสี่ลูกครับถึงจะผ่านเข้ารอบครับส่วนความพร้อมก่อนเกมมื้อนี้ครับยังบ่มี อ่ายังกับสิบ่มีตัวนึงครับปีเก้ครับ กองหลังตัวเก่าครับซึ่งเจ็บครับเบื้องต้นอีกอ่าอีกแล้วประมาณสองสัปดาห์ครับอ่าเจ็บยาวนานกันเลยครับถือว่าเป็นข่าวร้ายทางด้านบาร์เซโลนาครับ กสิมีคนหนึ่งครับอ่าฟิลิปคูตินโยครับอ่าโรเบโตครับอ่า อันซูฟาติครับ อ่า กันยังเจ็บต่อเนื่องครับอ่า ขณะที่จอร์เดียนบาร์ครับอ่าแบ็กซ้ายตัวหลัก เจ็บเล็กน้อยครับระหว่างเกมที่ไปบุกเอาชนะอ่าโอซาซูน่าครับสองประตูต่อศูนย์ครับแต่ น่าจะผ่านความฟิตพร้อมลงสนามแน่นอนครับมาทางด้านการจัดทัพคาดว่ามื้อนี้ครับอ่า โรนันคูมันครับอ่ากุนซือใหญ่จะกลับมาใช้ระบบครับ สี่ สาม สาม ครับ หลังจากใส่แผน สาม สี่ สาม มาแล้วครับในเกมที่แล้วอย่างไรก็ตามครับสามแดน สามแดนบนครับยังมีที่เด็ดครับยังเลี้ยวมาซีครับอ่าอองตวนชิสมันครับอ่าและ อุสมานอ่าเดมเบเล่ครับอ่าสามตัวเป้าครับทางด้าน ทีมเยือนมื้อนี้ครับของบาร์เซโลนาครับ อ่าส่วนทางด้านทัศนะที่เด็ดมื้อนี้ครับมาสายลูกนอกลูกหนังบ่ควรพลาดครับมาฟังกันเลยครับบาร์ซ่าครับต้องบุกชนะถึงสี่ลูกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับมื้อนี้ครับ ถึงจะผ่านเข้ารอบได้ครับอ่าซึ่งมีโอกาสครับ ยากขึ้นครับอืมอย่างไรก็ตามครับยังเชื่อว่า ทีมเยือนครับจะโชว์ฟอร์มอ่า ดีเลกแรกครับดีกว่าเลกแรกครับเนื่องจากพวกเขาอยู่ในช่วงอ่าเข้าฝักครับอ่าโดยเฉพาะแนวรุกที่เริ่มจูนกันติดครับอ่าสำหรับทางด้านสามประสานแดนหน้าครับของทางด้านบาร์เซโลนาเนาะ อ่าอีกทั้งสถานการณ์บีบให้ต้องชนะแน่นอนครับมื้อนี้ครับจังได้บาร์ซ่าก็ต้องชนะครับถึงจะผ่านเข้ารอบได้ครับ ผิดกับเปเช่ครับหรือว่าปารีสของเขานะครับซึ่งเคยเล่นกับอ่า แบบ play safe ครับรูปแบบเกมหน้าจะเป็นบาร์เซโลนาครับเดินหน้าเข้าหาครับประกอบกับผลงานเจ้าถิ่นครับนับแต่เปลี่ยนโค้ชครับดูลุดๆครับ อ่า เปเช่อาจจะดูลุดๆไปน้อยครับอ่าตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมานะครับพี่น้องอยู่อ่าอยู่ๆก็แพ้แบบงงๆครับอ่า ทางด้านเปเช่นะครับนอกจากนั้นครับโดยสกอร์ที่ขาดในนัดก่อนครับคาดว่าเปเช่มื้อนี้ครับ อาจจะโฟกัสกับเกมลีกนะครับเกมลีกครับหลังจ้าอ่าหลังตามจ่าฝูงครับยังลิ้นมากกว่าครับอ่าดังนั้นครับ โมเมนต์เต็มเบี้ยงมื้อนี้ครับอ่ายอดทีมจากลาลิกาครับ วางไปเลยครับที่เด็ดโกอาร์ฟังให้ดีครับพี่น้องชาวหนังสุคนครับอ่าที่เด็ดโกอาร์มื้อนี้ฟันให้ฟันธงบอลรองครับวางบอลรองครับบาร์เซโลนาครับอ่าสามารถเฉือนได้ครับสามารถเฉือนได้ อ่าราคาจะ rate มาแบบนี้ครับสำหรับ สำหรับสายนักลงทุนบ่ควรพลาดครับที่เด็ดโกอาร์ฟันธงให้เลยครับอ่า บาร์เซโลนาครับบ่ควรพลาดครับ สุดท้ายนี้บ่มีหยังบ่ไรครับครับ อ่าก่อนที่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอ่าฝากพี่น้องสุขุสุขคนครับที่เข้ามาชมคลิปครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งและกดติดตามให้ช่องโกอาเตบอดนำเด้อพี่น้อง เพื่อหมู่เจ้าสิบ่ได้พลาดครับอ่าชมคลิปเด็ดๆแบบนี้สู่มื้อสู่เว้นครับอ่าหลังจากนี้บ่มีหยังบ่ได้ห้างครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับอ่าสายนักลงทุนขอให้มาอ่าขอให้ร่ำร่ำรวยๆมันหมานสุขุสุขคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับโกอาเทปบอลครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ